สวัสดีครับพวกที่ช่อง TDEDCLUB เช่นเคยวันนี้พาทางรายการวิเคราะห์บอลบอลโลกโซนอเมริกาใต้คู่ระหว่างอุรุกวัยจะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของทีมอาร์เจนตินาในคู่นี้เปิดที่เจ้าบ้านอย่างอุรุกวัยเป็นฝ่ายต่อราคามาที่เสมอบวกสิบจะลงสนามกันที่เวลาหกโมงครึ่งของเช้าวันพรุ่งนี้ทัศนะในเกมนี้บอลโลกโซนอเมริกาใต้อุรุกวัยเตรียมเปิดสนามเอสตาดิโอนเซเตนาริโอต้อนรับเยือนของทีมอาร์เจนตินาโดยเจ้าบ้านอุรุกวัยกำลังพยายามลดช่องว่างห้าคะแนนจากผู้นำกลุ่มอย่างอาร์เจนตินาและพวกเขามีความหวังที่จะเข้าใกล้การผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกอย่างมากหลังจากที่สามารถเอาชนะแชมป์โลกปัจจุบันสองประตูต่อศูนย์ในการแข่งขันนัดแรกในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่สำคัญทีมของมาเซโล บิเอลซายังทำผลงานได้ดีอย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องในบ้านโดยเฉพาะเก้านัดจากสิบเอ็ดนัดที่เล่นในมอนเตวิเดโอและยังคงรักษาคลีนชีทได้ในสี่จากห้านัดหลังสุดในรอบคัดเลือกขณะที่อาร์เจนตินาก็ใกล้จะได้ตั๋วไปฟุตบอลโลกปีหน้าแล้วโดยยังเหลืออีกหกนัดให้เล่นและมีตำแหน่งที่ยังว่างอยู่หกอันดับซึ่งหมายความว่าอาร์เจนตินามีโอกาสสูงที่จะผ่านเข้ารอบในช่วงหลังจากฤดูร้อนที่ผ่านมาทีมของสกาโลนีมีผลงานการแข่งขันที่หลากหลายโดยชนะสามนัดเสมอหนึ่งและแพ้สองนัดจากหกนัดที่ผ่านมาแม้อาร์เจนตินาจะยังคงมีศักยภาพในการทำประตูได้มากในเกมรุกแต่การขาดหายไปของลีโอเนลเมสซี่ผู้ที่เป็นนักเตะสำคัญที่สุดของทีมในเกมนี้อาจเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับพวกเขาจากสถานการณ์เหล่านี้อุรุกวัยจึงมั่นใจว่าพวกเขามีโอกาสสูงที่จะสามารถเก็บสามแต้มคะแนนในเกมนี้ได้เกมนี้เทจะไปต่อเกมนี้เห็นโค้ชเลือกเชียร์อุรุกวัยเหมาะสมกว่าครับนะครับขอให้ปังกระโทษชอบว่าจัดขัดกระสวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสิครับ